อ่าก็จะมีขึ้นไปเนาะ อุ้ย โอ้ยเหี้ยรอดด้วยเหรอวะ อันนี้ขึ้นไงอ่ะ โหยากจัด แต่พอไปใกล้ๆนะครับผมมันก็จะปีนให้ เอาโคตรดี โอ้ โอ้โหเฮีย ทุกคนอย่างสูง อันนี้ข้างบนเป็นเวลานะครับว่าเราเล่นมากี่นาทีละ โอ้โห กูถามจริง โอ้โห แล้วกูร่วงแน่เลย โอ้ โอ้โอ้ย ฮึบอ่ะ โอ้ ตายแล้วทุกคน ไปทางนี้ดีกว่า เซฟกว่า โอ้ย รถ รถมาช่วยหน่อยเถอะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ Dumb Way to Climb นะครับผม ซึ่งก็เป็นเกมที่เอ่อ ก็จะมีแรงบันดาลใจนะครับ มาจากเอ่อเกมในคอมนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมในคอมนี่มันชื่ออะไร ทุกคนก็ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ชื่อเกมอ่ะ เพราะว่าไปดูไลฟ์ไลฟ์มานะครับ มีคนไลฟ์สดเกี่ยวกับเอ่อแนวแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นในคอม ก็ไม่รู้ว่าเกมชื่ออะไรหรอก ใครคอมเมนต์ก็ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ เนี่ยมันจะแบบ ปีนสิ่งของไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยทุกคน เฮ้ยเดิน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 ยากนิดนึง แต่ภาพมันก็สวยอยู่นะครับนี่ดูดิ เฮ้ยดูวิวดูวิวโอ้ยโอ้ยค้างค้าง นี่นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอเค เราก็จะไปจูจูอะไรนะ สู่จุดสูงสุดนะครับผม นี่เราก็ต้องไต่ไปเรื่อย จุดสูงสุดเนี่ย น่าจะไกลมากๆเลยแหละ อีอ่ะอึอ่ะ เฮ้ยปีนได้ด้วยนิดนึง ต้องไต่ไปทีละขั้นนะครับ นี่ดูภาพความสวย นี่ข้างบนดูดิ มันแบบเป็นหลายชั้นมากเลย ทุกคนน่าจะรู้ชื่อเกมแล้วแหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนี่เนี่ย ให้ไต่สิ่งของไต่สิ่งของไปเรื่อยในคอมอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ปีนไปตามปกติ ก็ขอแนะนำเกมนี้นะครับผม เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมา จากเกมในคอมเลย แล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปีนไปนะฮะ ใครที่ชอบแนว Obby White Tower เกี่ยวกับพวกอุ้ยเชื่อมันร่วงได้นะเนี่ย อุ้ยหุย ดีนะมันช่วยเรา โอเค โอเคมันก็ยากอยู่เนี่ย เอ่อ ไปทางไหนดีอะ ขวาร้ายซ้ายดี แต่ผมอยากร้ายไปขวาดีกว่าอุ้ย โอ้บังคับยากนิดนึงนะทุกคน ยังไม่กดปุ่มกดวิ่งได้ โอ้ยเหี้ย มาทางถูกไหมเนี่ย ถ้าล่วงนี้นะ น่าจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยแหละ เอ้ยเขามีเวลาบอกด้วยสองนาที ทุกคนถ้าใครใจร้อนนี่ร่วงไปแล้ว โอเคสวย โอ้ไอ้เหี้ย แล้วคือกลัวความสูงซะด้วย เดี๋ยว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 ต้องรีบไต่ไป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  เดี๋ยวจะตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับผม โอเคโอ้ย ทุกคนขอไปในคำหยาบด้วยกว่าจะผ่านมาได้มันโคตรยากเลย อุ้ย เชี่ยเกือบตก โหดูมันมันอ่า control ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปทางไปทางต่อเลยนะ อ่าก็จะมีขึ้นไปเนาะ อุ้ย โอ้ยเหี้ยรอดด้วยเหรอวะ อันนี้ขึ้นไงอ่ะ โหยากจัด แต่พอไปใกล้ๆนะครับผมมันก็จะปีนให้เอาโคตรดี โอ้ โอ้โหเหี้ย ทุกคนอย่างสูง อันนี้ข้างบนเป็นเวลานะครับว่าเราเล่นมากี่นาทีละ โอ้โห กูถามจริง โอ้โห แล้วกูร่วงแน่เลย โอ้ โอ้โอ้ย ฮึบอ่ะ โอ้ ตายแล้วทุกคน ไปทางนี้ดีกว่า safe กว่า โอ้ย รถ รถมาช่วยหน่อยเถอะ อึบ อือหือ กูถามจริงกันแค่นี้นะ โอ้โหชา ทุกคน ผมร่วงว่ะ ขออภัยในคำหยาบด้วย โอ้ย ถ้าใครขึ้นไปแบบสูงๆแล้วร่วงลงมานี่รู้สึก fail มากเลยว่ะ เมื่อกี้แม่งโคตรรู้สึก fail เลยทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปใหม่เลยนะครับ โอ้ จะเล่นแบบไม่รอรีรอแล้ว เมื่อกี้ไปทางขวาไปทางซ้ายบ้างดีกว่าวะ โอ้โห เหมือนกันปะวะ เอ้ยไม่เหมือน โอ้ทางนี้ดีกว่าเยอะเลย โอ้ แม่เมื่อกี้อันโคตรเล็กเลยอ่ะ โอเค โอเค save โอเค โอ้โห โคตรดีเลยน่าจะมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีหมูอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมหมูอะไรมาอยู่ตรงนี้ทุกคน แฮ่ โดนได้ปะ อ้าว หมูไม่เห็นมีอะไร น่าจะเป็น accessory นะฮะ ของประดับตกแต่งไอ้เหี้ยเกือบร่วงละ เดี๋ยวผมขอไป เออเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่อยู่ตรงเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย เสีย เสียดายมาก โอ้ ทุกคนผมยอมแพ้แล้ว แม่งไม่ไหวว่ะ แม่งเมื่อกี้เกือบถึงอยู่แล้วไม่ก็ร่วงลงมาอีก โอ้ ชีวิต ผมเป็นคนที่ยอมแพ้ง่ายมากนะ โอ้ ขอโทษทุกคนด้วย ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็ เอ่อ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ อยากให้เล่นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อี พี นี้ผมขอยอมแพ้ไปก่อนเนาะไม่ไม่ไหวนะครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ Play Store เลยนะครับเป็น Play Store ของประเทศไทยของเราเลยนะครับ แค่พิมพ์ชื่อไปก็สามารถที่จะเจอแล้วก็ดาวน์โหลดและติดตั้ง ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ เกมชื่อว่า Dumb Way to Climb นะครับผม เดี๋ยวชื่อคลิปน่าจะมีบอกนะ ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เออทุกคนก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้ แต่วันนี้ขอยอมแพ้แล้ว ก็ถ้าใครอยากโดเนทก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โดเนทเพื่อกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ